ตอนนี้เราดูเนี่ยผลยังไม่ได้ออกเป็นทางการ แต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่อย่างที่คุยกันเบื้องต้นเนี่ยนะคะว่าไบเดนอาจจะมานะคะ แต่ว่าสองสภาจะเป็นกลิดล็อกแบบนี้ประเมินยังไงคะสำหรับผลที่ออกมาแบบนี้
จริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างคือเรียนอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ตอนแรกเนี่ย ที่บอกว่า Blue Wave อาจจะมาใช่ไหมครับก็ก็จริงๆเราก็เราก็เชื่อไปตามโพลนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความสามารถในการไปไป
อือหือ ค่ะ
forecast ออกไปขนาดนั้นแต่จริงๆสิ่งที่อยากจะให้เป็นเนี่ยตั้งแต่แรกก็คือเป็นเป็นไบเดนแล้วก็อาจจะเป็น split Congress เพราะว่ามันจะได้ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องของการขึ้นภาษีเยอะๆขนาดนั้นที่มันจะเป็นผลร้ายกับกับตลาดทุนแล้วก็นักลงนักลงทุนอย่างเรา
อืม อืม ค่ะ
นะครับก็ถือว่าจริงๆก็ก็ก็ผลลัพธ์มันก็ใกล้เข้ามาเข้ามาละก็ forecast ได้ระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รอแค่เนวาดา
อืม
ใช่ไหมฮะก็ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ที่ไบเดนจะได้
ค่ะ
ประธานาธิบดี
อือหือ
นะครับก็ก็ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของการลงทุนถัดไปกันนะครับครับ
อืม ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดตอบรับเชิงบวกเยอะมากแรงมาก
ฮะ
แล้วก็เร็วมากนะคะ ก่อนผลจริงจะออกมาซะอีก
อ่าครับ
เพราะว่าอย่างที่คุณพีทบอกไว้ว่าถ้าสปริตเนี่ยก็ไม่สุดโต่งจนเกินไปมาตรการภาษีหรือว่าไปจัดการหุ้นเทคเป็นต้น
ใช่
ทีนี้ถ้ามองในมุมของการลงทุนล่ะคะ เราเห็นโอกาสอะไรในช่วงนี้บ้าง
อืมก็จริงๆแล้วเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างผันผวน
อือหือ ค่ะ
หลายๆคนก็เรียกว่าติดดอยกันครั้งสองครั้งเพราะมันตลาดมันก็มีการปรับฐานลงมาสองครั้งใช่ไหมฮะปรับฐานทีละ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะก็ก็มีคนติดดอยสองครั้ง
อือหือ
อาการติดดอยเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
ที่มากับความผันผวนเนี่ยมันจะเป็นอาการที่บอกว่าตลาดเนี่ยมันมี valuation ค่อนข้างแพง
ค่ะ
คือไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่ได้ไม่ได้ตกลงมาเยอะใช่ไหมฮะ
อือหือ
ก็โอกาสในการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ยังคิดว่าจะเป็นเรื่องของของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อื
นะครับเพราะว่าเพราะว่าในเมื่อตอนนี้เราเห็นว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่ดอกเบี้ยมันจะไม่ได้ขึ้นเยอะเนี่ย
ม ค่ะ
valuation ของหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนั้นถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็คิดว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีข้างหน้าเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างดีสำหรับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อืม
ทั้งเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกาทั้งเทคโนโลยีในในเอเชียซึ่งก็จะเป็นเจ้าหลักๆที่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 มีเทคโนโลยีที่นำหน้าเนี่ยก็จะเป็นจีนเกาหลีไต้หวันเป็นต้นนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ หุ้นเทคปีนี้ที่บอกว่าขึ้นไปเยอะพอสมควรและ NASDAQ ใน year to date ก็ขึ้นไปโหกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยคุณพี่บอกว่ามีโอกาสไปต่อแปลว่ายังไปได้อีกนับจากนี้ถูกต้องไหมคะ
ฮะ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
อือหือมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ
ก็คือจริงๆสิ่งที่เรา สิ่งที่เราถือว่าเป็นข้อดีใช่ไหมฮะก็คือว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีที่
อืม
reset ทุกอย่างก็คือว่าเศรษฐกิจที่บูมมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันแปด สองพันเก้า ใช่ไหมฮะเป็น
อืม
cycle สิบ ปีเนี่ยมันจบไปละเมื่อปีเมื่อเมื่อต้นปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว กลางปีนี้ เป็นต้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คือก็คือวัฏจักรเศรษฐกิจรอบใหม่ที่อาจจะปกติแล้วเนี่ยมันก็จะขยายตัวไป
อืม อืม
ห้า ปีถึงถึง สิบ ปีก็เป็นไปได้อย่างอย่างรอบที่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราอยู่ในเฟสเริ่มต้นของของวัฏจักรเศรษฐกิจโลกใหม่เนี่ย ผมก็คิดว่าทางเราก็คิดว่านะครับว่าว่าการขยายตัวการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ต้องยอมรับว่าหุ้นเทคอย่างที่คุณพีชบอกไว้คือมีหลายภูมิภาคนะคะ อย่างอเมริกาก็ส่วนหนึ่งเนาะ
ฮะ
เอเชีย อย่าง North Asia นะคะ อย่างไต้หวันเองอะไรเป็นต้นเนี่ย ถ้ามองความน่าสนใจตอนนี้เทน้ำหนักไปที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็จะกลับมาที่ผลการเลือกตั้งนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดมันออกมาเป็นไบคุณไบเดนใช่ไหมฮะ
อือหือ ค่ะ
ก็จะสามารถ มีแรงส่งให้กับหุ้นเทคที่อยู่ในภูมิภาคเอเชีย
อืม
ซะเยอะหน่อยเพราะว่าเพราะว่าคุณไบเดนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีไม่ได้จะมีมาตรการที่ที่ที่โหดร้ายกับพวกเราชาวเอเชียขนาดนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดผลมันพลิกออกมาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานับรวมคะแนนเนวาดาที่เหลือหกเสียง
อืม ค่ะ
คุณไบเดนเนี่ยเขาเขาอาจจะได้ออกมาตอนจบเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเสียงซึ่งมันก็ปริ่มมาก
อืม อือหือ อืม
แล้วถ้าเกิด margin ของแต่ละรัฐเนี่ย
ค่ะ
มันต่ำเนี่ยก็จะมีการ contest กัน ค่อนข้างค่อนข้างเข้มข้นหน่อยใช่ไหมฮะ
อ๋อ อืม
ถ้าเกิดมันพลิกขึ้นมาเนี่ยมันก็มันก็มันก็ let's say ว่าพลิกมาทางประธานาธิบดีทรัมป์
อือหือ
นะครับ ก็จะเป็นผลร้ายกับกับกับหุ้นภูมิภาคเอเชียนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เรามองว่าหุ้น tech โอเค
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผลพลิก มันก็จะ hurt หุ้นของของภูมิภาคเอเชียซะหน่อย
อืม ค่ะ ถ้าเราดูในวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ สมมตินักลงทุนดูอยู่แล้วแบบโหเห็นหุ้นขึ้นมาเยอะมากนะคะ อยากจะมี position นะคะ อยากจะมีสถานะ คือติดปลายนวมไว้หน่อยเพื่อคว้าโอกาส เราแนะนำยังไงดีคะ ในแง่ของอ่ะหุ้นเทคก่อน ก่อนที่จะไป asset allocation ในสินทรัพย์ประเภทอื่น
อย่างที่เรียนไว้เมื่อครู่แล้วกันนะครับเราก็คิดว่าอนาคตของหุ้นเทคเนี่ยในระยะยาระยะยาวนะครับค่อนข้างสดใส
อืม
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าอาการของตลาดเนี่ยที่เกิดความผันผวนแล้วก็มีการปรับฐานมา
ค่ะ ปรับฐานอืม
ถึงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งหนึ่งแล้วก็เกือบ
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับมันเป็นอาการที่บอกว่า valuation ค่อนข้างแพงแปลว่า
อืม
ผลประกอบการของหุ้นกลุ่มเทคในในในสหรัฐเนี่ยมันยังไล่ตามมาไม่ทันคือแต่มัน
อืม กับราคา
ใช่มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าราคามันวิ่งไปเร็วมากโดยโดยปกติใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วิ่งเร็วเหมือนเหมือนจุดพลุฮะก็เหมือนที่คุณเฟิร์นบอก
อืม ค่ะ
ทีนี้ในเมื่อตัวผลประกอบการมันยังวิ่งตามไม่ทันเนี่ย ก็ก็ก็มันเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเอ้ยเราควรจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า new high อาจจะเป็น new ดอยตอนนี้ ตอนนี้ นะ
New High อาจจะเป็น New ดอยนะคะคุณเพชรพูดไว้
ครับ ครับก็ก็ก็ตอนนี้หุ้นมันฟื้นตัว
อ่าฮะ
จากจากจากที่มันตกลงไปรอบที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยนะมันฟื้นกลับขึ้นมาจนกระทั่งเข้าเข้าใกล้
ค่ะ
high เดิมละ
อืม
ก็คือเหลือแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสำหรับ เอส แอนด์ พี สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แล้วก็ NASDAQ ก็เช่นกัน
อือฮึ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าในเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ relief rally เนี่ย
อืม
มันมาใกล้จะจบละทีนี้เนี่ยความเสี่ยงมันเริ่มที่จะเข้ามาก็คือเรื่องของการฟ้องร้องที่ทาง
อือฮึ ทรัมป์
คุณทรัมป์ใช่ไหมฮะเขาเขาอาจจะเปิดในในเปิดเปิดศึกในเรื่องของการการสู้คดี
ค่ะ ค่ะ
ที่รัฐเพนซิลเวเนียที่รัฐเนวาดานี่เขาบอกว่าเขาเขาน่าจะทำแน่ๆเพราะว่า margin มันอาจจะต่ำใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีน่าจะเป็นวิสคอนซินไหมฮะ
อื ม อื ม
วิสคอนซินที่ที่ margin ก็ค่อนข้างต่ำแล้วก็ไม่จำจำจำไม่ได้แน่แน่ชัดนะครับว่าจอร์เจียหรือว่ามิชิแกน
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ก็ก็เห็นว่าแกจะเปิดศึกมามาหลายด้านเหมือนกันทีนี้เนี่ยเรามีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าวันที่หลักเนี่ยที่อยู่ในอีกประมาณเดือนข้างหน้าเนี่ยมันคือวันที่วันที่แปดธันวาคม
อืม อือฮึค่ะ
แปดธันวาคมคืออะไรคือวัน safe harbor ก็คือว่าการฟ้องร้องคดีทุกอย่างเนี่ยมันควรที่จะจบก่อนวันที่แปด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยจากวันนี้ถึงวันที่แปดเนี่ยประมาณเดือนเดือนเศษ
อือฮึ ค่ะ
มี room ค่อนข้างเยอะในการที่จะทำให้ตลาดกลับมากังวลใหม่
อืม
ว่าการฟ้องร้องมันจะออกมารูปแบบไหน
รูปแบบไหน
ใช่
ค่ะ
ทีนี้อยากจะอยากจะเรียนไว้เหมือนกันนะฮะว่าว่าครั้งนี้มันประหลาดมากเพราะว่าตอนนี้หลายๆรัฐเนี่ยเขายังรับตัวการเลือกตั้งที่ที่ที่ส่งเข้ามาทางเมลเนี่ยเขายังรับกันอยู่เลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อย่างคืนนี้จะเป็นคืนที่เพนซิลเวเนียเพิ่งจะเพิ่งจะปิดการการรับ mail in ballot นะครับ
อืม
ซึ่งการรับเนี่ยหลายๆรัฐเนี่ยเขาก็จะปิดการรับเนี่ยวันที่ไม่ตรงกัน
อือฮึ
นะครับวันที่ยี่สิบเนี่ยทางยกตัวอย่างวันที่ยี่สิบทางรัฐแคลิฟอร์เนียเขายังรับ mail in ballot อยู่เลย
อืมค่ะ
ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยในเมื่อตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงเวลาสั้น สองสาม วันเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ควรจะเป็นช่วงที่เราเริ่มระมัดระวังแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าผมขออนุญาตแบ่งกลุ่มนักลงทุนออกเป็นสองกลุ่มแล้วกัน
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่มีน้ำหนักของหุ้นมาเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็แสดงว่าเขาเข้ามาถูกทางใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ก็ก็ก็ตอนนี้มันกลับขึ้นไป high เดิมใช่ไหมเราคิดว่าการ take profit ออกมาหน่อยเนี่ยแล้วก็รอความเสี่ยงที่มันจะเข้ามาจากการสู้คดีเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ที่ที่ค่อนข้าง
อืม ตอบโจทย์มากกว่า
ที่ที่ตอบโจทย์ทีนี้
อ๋อไม่ต้องไป let profit run เยอะนะคะเพราะความเสี่ยงยังมี
ถูกต้อง
take profit ส่วนหนึ่งดีกว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะว่าพฤติกรรมของตลาดหุ้นนะคุณเฟิร์น
ค่ะ
หุ้นมันจะไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะส่วนมากหุ้นมันจะขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนแต่เวลาตกมันจะตกลิฟต์ฮะ
ค่ะ ลงลิฟต์ใช่
คือตอนนี้กลับมาที่กลับมาที่มาที่ high เดิมละก็ก็อาจจะต้องระวังตัวนิดนึงทีนี้คนที่คนที่ไม่ได้มีหุ้นเยอะอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อือหือ
จะติดไม้ติดมือไว้นิดหน่อยก็ได้แต่ผมจะบอกว่าภายในเดือนหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะมีโอกาสให้เก็บหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะเรามีเวลาหนึ่งเดือนที่เขาสู้คดีกันฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ในการเก็บหุ้นเนี่ยผมคิดว่าควรจะเป็นการทยอยเก็บในช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนข้างหน้าที่มี
อืมค่ะ อืม
ที่มีข่าว headline ในการฟ้องร้องคดีกันเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ อันนี้คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่โอ้โหอาจจะมีหุ้นจำนวนมากอย่างเฟิร์นเป็นต้นนะคะ
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้เต็มพอร์ตเลยนะคะ ซื้อตลอดเลยไม่เคยหยุดเลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีขายทำกำไรมาบ้างในมุมของคุณพีทนะคะทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งแหละคะที่บอกว่าอาจจะยังไม่มีเนี่ยถ้าเขาควรจะเข้าไปทยอยสะสมควรจะเป็นหุ้นกลุ่มไหนเป็น
ถูกต้อง
tech อเมริกา tech จีนหรือว่าเป็น global tech ดีหรือว่าควร asset allocation ยังไงคะ
ตอนนี้สิ่งที่เราจริงๆสิ่งที่เราชอบนะฮะก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยีในภูมิภาคเอเชีย
อือหือ ค่ะ
ก็ก็อย่างเช่นอย่างเช่นหุ้นของภูมิภาคเกาหลีนะครับหุ้นหุ้นหุ้นจีนจริงๆหุ้นจีนก็ดี
อืม ค่ะ
นะครับ ไทยนี่
มีเป็นกองทุนเลยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นก็ ก็จะเป็นกองกอง เอส ซี บี All China Equity Fund นะครับ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เอส ซี บี Japan Small Cap นะครับอันนี้ก็เป็นกองที่ค่อนข้างโอเคเพราะจะเป็นกองญี่ปุ่นที่เน้นเน้นหุ้น
ค่ะ อือหือ
small cap ที่เบ้ไปทางเทคโนโลยี
อืม
นะครับ หุ้นเกาหลีนะครับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นเกาหลี เอส ซี บี Korea Equity Fund นะครับอย่างเช่นหุ้นอย่างเช่น
ค่ะ
Samsung เอส เค Hynix
อืม
ก็จะเป็นผู้นำทางด้าน Semiconductor
ค่ะ
นะครับพวก chipset อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปละ
อืม มี
Asian Emerging Market
จีนอ่าเกาหลีญี่ปุ่น
อ่ะ ฮะ
small cap ค่ะ
ถูกต้อง เอส ซี บี Asian Emerging Market นะครับก็ก็จะมีหุ้นที่มีน้ำหนักค่อนข้างไปทางเทคโนโลยีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดโผพลิก
ค่ะ อืม
เป็นเป็นประธานาธิบดีทรัมป์ได้สองสมัย
ค่ะ
นะครับหุ้น เอส ซี บี Asian Emerging Market เนี่ยผมว่าค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันฉะนั้นผมว่าณเวลานี้เนี่ยก็ก็อาจจะยังแบบทดมันไว้ในใจก่อน
อืม ค่ะ
ฮะ
แล้วถ้าในมุมของนักลงทุนที่มีหุ้นเยอะแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณพีทบอกว่าควรจะขายทำกำไรมาถือ cash เลยหรือว่าไปพักในตราสารหนี้ก่อนหรือไปทองคำดีตอนนี้ทองคำก็โหขึ้นมามากสุดในรอบหนึ่งเดือนครึ่งแล้วด้วยเมื่อวานนี้
ฮะ พูดถึงเรื่องตราสารหนี้ก่อนละกัน
อืม
จริงๆตอนที่เรามองผลการเลือกตั้งไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมฮะว่าอาจจะออกมาเป็นกรณี
ค่ะ
blue wave นะครับ
อือหือ
สิ่งที่น่ากลัวสิ่งหนึ่งก็คือการ ออกนโยบายการคลัง
ค่ะ
ในเม็ดเงินจำนวนที่เยอะมากฉะนั้นมันก็จะต้องมีผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือการออกพันธบัตรรัฐบาลในจำนวนที่เยอะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ยิวของของของพันธบัตรเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่มันจะพุ่งขึ้นไปเยอะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความน่ากลัวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ถือตราสารหนี้ ในในลักษณะของกองทุนเนี่ยมันจะมีอายุเฉลี่ยค่อนข้างเยอะแปลว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
อื ม
bond yield มันขึ้นเนี่ยปกติ bond yield ขึ้นตราสารหนี้ราคาจะลง
ใช่
นะเราต้องจำไว้แค่นี้จำไว้แค่นี้พอถ้าเกิดถ้าเกิด
ค่ะ
bond yield ลงตราสารหนี้จะปรับตัวขึ้นอ่ะ
ราคาขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาที่คุยกันเรื่อง blue wave เนี่ยความเสี่ยงที่ bond yield จะพุ่งขึ้นและราคาจะตกลงเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถามว่าความเสี่ยงนี้หายไปไหมก็ไม่ได้หายไปสักเท่าไหร่เพราะว่ายังไงสักก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องคุยกันเรื่องของการออกมาตรการนโยบายของของนโยบายการคลังเนี่ยออกมาอยู่ดีนะครับในช่วงในช่วงปีข้างหน้า
อืม ค่ะ อืม อาจจะไม่ได้มากเท่ากับเป็น
อาจจะไม่ได้มาก
Blue Wave
แต่ยังไงยิวก็ต้องขึ้น
อ่า
ยังไงยิวก็ต้องขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยกองทุนประเภทที่เราชอบถ้าเกิดเป็นกองทุนตราสารหนี้ใช่ไหมฮะก็จะเป็นกองทุนที่มีกลยุทธ์ที่เก็บอายุเฉลี่ยของตราสารหนี้ไว้ค่อนข้างต่ำนะฮะ
อื ม
ก็จะเป็นหนึ่งกองที่เราหยิบยกมาแนะนำเนี่ยก็คือกอง เอส ซี บี Income Income Fund
ค่ะ
นะครับ
เอส ซี บี Income นะคะสำหรับการพักเงินนะคะ
ฮะ
เพราะว่า
ฮะ
duration หรือว่าอายุตราสารสั้นหน่อย
ถูกต้องเรียกสั้นๆ เอส ซี บี Inc นะครับ เอส ซี บี ไอ เอ็น ซี
ไอ เอ็นซี
นะครับมีการที่มีอายุเฉลี่ยค่อนข้างสั้นนี่แปลว่าอะไรแปลว่าในช่วงปี
อ่า ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ที่เราคิดว่าจะเป็นช่วงที่ bond yield จะเป็นขาขึ้นถูกไหมฮะราคาของตราสารหนี้เนี่ยมันจะตกไม่เยอะ
อื
แล้วก็จะมีสิทธิ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปกับไปกับไปกับ
ม
sentiment ของของหุ้นกู้ที่อยู่ในพอร์ต
ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงหุ้นไทยบ้าง เมื่อสักครู่เราค้างกันไว้นะคะ คุณพี่บอกโห เราพูดถึงหุ้นต่างประเทศ หุ้นเทคก็มีโอกาส หุ้นเอเชียก็ดีนะคะ หุ้นไทยเป็นยังไงคะ
หุ้นไทยที่ทางเราประเมินไว้ใช่ไหมฮะ ก็คิดว่าอานิสงส์ที่จะมาทางหุ้นไทยเนี่ยจริงๆมันก็เรียกได้ว่าจะมีอยู่แค่กรณีเดียวอยู่ละ
อืม อือฮึ
ก็คือกรณีที่คุณไบเดนได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณไบเดนได้เนี่ย เขาก็จะเปิดศึกกับจีนน้อยลง
อืม
หรืออาจจะเป็นมิตรกันมากขึ้นซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ทีนี้เราก็แค่หวังว่าทางหุ้นไทยเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์จากการที่ที่ที่เศรษฐกิจเอเชียตลาดหุ้นเอเชียฟื้นตัว
อือฮึ
ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดนอกเหนือไปจากการที่เราหวังว่าเอเชียเนี่ยจะพาเราขึ้นไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คงต้องรอให้ ภาวะทางการเมืองเนี่ยมันมันสงบนิ่งลงเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เราที่เราสังเกตเห็นมาตลอดซึ่งซึ่งซึ่งทางผู้ชมก็คงสังเกตเห็นก็คือว่าถ้าเกิดประเทศไหนเนี่ยมีมีมี
อืม ค่ะ
issue ทางการเมือง
อือหือ
นะครับฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเทเม็ดเงินลงมาเข้ามาลงทุนนะครับอาจจะ
อืม ตรงกันข้ามขายออกด้วยซ้ำ
ตรงกันข้ามขายออกสังเกตจากเมื่อวานแล้วกันสดๆร้อนๆนะครับตลาดปรับตัวขึ้นน่าจะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะ
ค่ะ
สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดไปดู report ตัวตัวเลขสิ้นวันใช่ไหมฮะจะเห็นว่าฝรั่งไม่ได้ซื้อฝรั่งขาย
อืม ค่ะสถาบันซื้อ
จะเป็น สถาบันซื้อถูกต้องฮะก็จะเป็นเรื่องที่น่าตกใจอยู่เพราะตอนแรกผมเห็นตลาดพุ่งขึ้นขนาดนี้นะนึกว่า
อืม ฝรั่งเข้าหรือเปล่า
ฝรั่งกลับเข้ามาจริงๆไม่ใช่ นะครับก็ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าเออถึงขนาดที่ว่า
ค่ะ
ข่าวดีมันออกมาทั่วโลกแต่ว่าฝรั่งยังไม่ได้ซื้อหุ้นไทยเลยเมื่อวานฮะ
มาเยอะขนาดนี้ อืม ค่ะแต่ถ้าดู position ที่เขาเข้ามา flow ไม่ใช่แค่ไทย ในเอเชียเป็นยังไงคะ เขาออกเหมือนกันไหมคะ หรือว่า specific issue คือที่ประเทศเรา
เป็นที่เป็นที่ประเทศเราเพราะว่าเพราะว่าช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นประเทศอื่นเนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างโอเค
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับอย่างกองทุน China Equity ของเราเนี่ยปรับตัวขึ้นมาก็ก็ค่อนข้างเยอะมากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อือหือ
ตั้งแต่ต้นปี
อืม
นะครับก็ถือว่าทำผลประกอบการได้ค่อนข้างดี
ค่ะ ดีทีเดียวนะคะเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยนะคะทีนี้ถ้าเราทิ้งท้ายแล้วกันให้คำแนะนำนักลงทุนหน่อยในช่วงเวลาแบบนี้
ค่อนข้างดี ฮะ
ความไม่แน่นอนยังอยู่นะคะ แล้วก็แม้ว่าจะรู้ผลการเลือกตั้งในเร็ววันนี้หรือจะอีกเดือนนึงก็ตามเนี่ยแต่โควิดยังอยู่นะคะ การท่องเที่ยวยังไม่ฟื้น
ฮะ
ส่งออกไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ รวมถึง consumption ก็มีปัญหาหนี้ติดชะงักอยู่แบบนี้ค่ะ คุณพีชแนะนำยังไงดีนักลงทุนไทย
ก็แนะนำให้ให้ให้ติดตามข่าวถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็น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 เรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วก็ติดตาม Standard Wealth Morning Wealth ทุกเช้าถูกไหมฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าครับโดยโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้ที่ที่ที่เรามี headline ที่เป็นทั้ง positive กับ negative เข้ามากระทบกับพอร์ตการลงทุนของเราค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มองภาพของ fundamental ไปด้วย
อืม
ว่าอย่างที่เรียนไว้เมื่อครู่นะครับว่าวัฏจักรของของการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยเราเพิ่งจะอยู่ที่ปีที่หนึ่งนะครับปกติวัฏจักรมันคือห้าปีสิบปีถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ฉะนั้น ก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีแล้วก็ อาจจะให้ระวังเรื่องของ bond yield ใช่ไหมฮะ
อืม
สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเกิด
ค่ะ
bond yield เนี่ยเป็นลักษณะที่ไม่ได้วิ่งขึ้นไปแบบวิ่งวิ่งขึ้นไปเหมือนจุดพลุนะครับเป็นเป็นเป็นลักษณะของการขยับตัวขึ้นบันไดเลื่อนละกัน
อือฮึ
เราคิดว่าหุ้นเทคเนี่ยอนาคตยังสดใสอยู่เพราะว่า
อืม
อยากจะเปรียบเทียบกับปี สองพัน แล้วกัน
ค่ะ
นะครับปี สองพัน เนี่ยเราก็มีในเรื่องของ ยู เอส election ที่มีการสู้คดีกัน
อ่าฮะ
ที่มีการนับคะแนนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ในปี สองพัน เนี่ยหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยเป็นเป็นเป็นหุ้นที่ฮอตฮิตมากถูกไหมฮะปีนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราอยู่ในคนละคนละเฟสของวัฏจักร
อือฮึ อืมเพราะตอนนี้มีเรื่อง
ใช่ไหมฮะ
dot-com crisis ด้วยนะคะ ปี สองพัน ถ้าจำกัน
ปีสองพัน dot com crisis แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าหุ้นเทคในเวลานั้นเนี่ย
อืม
ผลประกอบการติดลบ
อ่า
คือส่วนมากไม่ได้ทำกำไรแต่ว่าในช่วงในในยุคนี้ของเรานะครับหุ้นกลุ่มเทคเนี่ย
ค่ะ
ทำกำไรกันค่อนข้างดีและกำไรก็เติบโตด้วย
อืม อือฮึ
นะครับทำให้พอมาดู valuation เนี่ย
ค่ะ
ของยุคของเราเนี่ยมันไม่ได้แพงเหมือนตอนนั้นนะครับดูกลุ่มเทคถ้าเกิดถ้าเกิดเราดู
อืม
NASDAQ ก็ได้นะฮะ valuation ถ้าเกิดดูเป็น พี อี ratio เนี่ย price to earning เนี่ยนะครับ มันอยู่แค่ประมาณ สามสิบ เท่า
อื
นะฮะแต่ถ้าเกิดกลับไปยุคนั้นเนี่ยมันจะวิ่งแบบตัวเลขมันจะเวอร์วังมากแบบ
ม
สี่สิบห้าสิบ
อืม
เท่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นสัญญาณของของของฟองสบู่เหมือนตอนเหมือนตอนปี
ค่ะ อือฮึ
สองพัน
ค่ะ
เหมือนหุ้นจีนปี สองพันสิบห้า
อ่าฮะ
สัญญาณฟองสบู่เออ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นที่คุณพีกำลังบอกนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่ ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูลข่าวสารที่ต้องมอนิเตอร์ตลอดนะคะ เนื่องจากว่ามีปัจจัยทั้งบวกและลบรายวัน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลงทุนนะคะ สิ่งสำคัญคือ asset allocation ตอนนี้ถ้าไปดูส่วนที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุด คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในมุมมองของ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็หุ้นเทคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าเอเชียเองนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าไบเดนมาเอเชียน่าจะได้อานิสงส์มากกว่า แต่ถ้าทรัมป์มานะคะก็อาจจะต้องตรงกันข้าม คืออาจจะต้องกลับไปฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นต้น อย่างไรก็ตามนะคะ ความผันผวนยังคงมีอยู่ต้องจับตาเรื่องของยิวด้วยนะคะ ที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้น ยิวคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่จะขึ้นถ้ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ถ้าไม่ใช่ Blue Wave ก็อาจจะขึ้นไม่มากนัก ก็ทำให้ราคาไม่ได้ร่วงหนักมากด้วยเหมือนกันนะคะ พักเงินก็ เอส ซี บี Income ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับทางด้านของคุณศุภกร
ถูกต้อง
ตุลยธัญนะคะ Executive Director กลุ่มจัดสรรสินทรัพย์ และกองทุนต่างประเทศจาก เอส ซี บี เอ เอ็ม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ